อืม เหมือนริวมะ เอ้ย อาจารย์ริวมะ เขาให้มาที่นี่
ใครยืนรอตรงนั้นน่ะ
โหร้านยังปิดอยู่เลย เฮ้ย ทำไมคนมามุมเต็มเลย โอ้ย ทำไมร้านไม่เปิดสักทีเนี่ย เกิดอะไรขึ้นกับร้านเนี่ยฮะ นี่คุณริวมะ แล้ว ริวมะเรียกผมมาทำอะไร จะให้ไปทำภารกิจน่ะ อ๋อ แล้วอาจารย์ล่ะ อาจารย์ไว้สื่ออย่างนั้นเลย ใช่อาจารย์อยู่ไหน เอ๊ะ
ไม่มีอะไรครับ โอ้ สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับอาจารย์ อ่า คุณริมะจะ ให้ผมไปทำภารกิจอ่ะนะ ใช่แล้ว จะให้อาจารย์ ไว้ไปด้วย โอเคครับ เข้ามามุมอะไรกันเต็มเลยเนี่ย อันนี้ใครวะ อืม หน้าตาแบบ ใครเนี่ย อ่ะ
ไม่คุ้นเลย
เขาคือใครกันนะ นี่คนนี้ก็ด้วย คนนี้ก็ด้วย ไม่คุ้นเลย
ทำไมเขาต้องปิดหน้าปิดตากันด้วยเนี่ย
อืม
ไม่ว่ายุคสมัยไหน เมืองนี้ก็ยังคงวุ่นวายอยู่ดี
เออ
เขาพูดเลยอ่ะ
อ่ะ อาจารย์ไว้สื่อไปทำภารกิจกันเถอะ วันนี้อาจารย์ไม่ค่อยพูดเลย เขาเจ็บคอป่ะเนี่ย
น่าจะใช่
นะครับอาจารย์ เฮ้ย ไม่เอา
หาเข้าแทนแล้ว
เอ่ออาจารย์แน่ใจนะร้านนั้นเขาทำนะ เออ
อ้าว
เออเร็วเร็วมากเลย ไปทำภารกิจให้ปลอดภัยล่ะ ใช่แล้ว แต่อาจารย์ก็ไม่เข้าใจอยู่ดีว่าร้านชูชีพมัน มัน มันเจ๋งได้ยังไงอ่ะ โอเค ลุงเซกะแล้วก็คุณริวมะผมไปก่อนแล้วนะ ไปเถอะอาจารย์ ไว้สึ เจอคนนั้นอีกแล้ว
สวัสดีครับ
พวกคนหาที่ตาย
เออ เออ
อะไรแต่ตายนะ
น่ากลัวแฮะ อืม ที่นี่เหรอครับอาจารย์ แน่
อาจารย์
อืม
อาจารย์ไอ้ดาบไอ้ดาบนั้นผมหักไปแล้วอ่ะ
ผมก็ด้วย
เอาแล้วเหรอ
ขอ
โอเค งั้นดาบ
อุ้ย
หูดาบสีม่วง อุ้ย โอ้โคตรเท่ ครับ
แล้วไงต่อนะครับ
ใช่ครับอาจารย์
แล้วก็แค่เดินเข้าไปก็ไปพบกับความ สนุกได้กันได้เลย
สนุกเหรอได้เลย
ตัวที่ที่พวกเอง
เฮ้ยในป่าเนี่ยกูให้หมดป่าเลยสัตว์
อาจารย์พูดทีละคำมาเนี่ย
กูให้หมดป่าเลย
เฮ้ยซากอะไรเนี่ย
ไม่รู้แต่ไอเตียเนี่ยโดนก่อนเลยเฮ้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 ยอะไรเนี่ย เชี่ยเอ้ยมาดิไอเตีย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 มาดิ
มาดิ
เฮ้ย ตัวแดงๆตรงนั้นอ่ะ
มา โอ้โอ้ อืมมา เออ อาจารย์ผมจะตายไหมเนี่ย มันมาแล้วมา
กลัวอะไรเนี่ย ลุมเลย
โอ้โหโอ้โหอือหือ
ลุม
จึ๊บจึ๊บจึ๊บ เอ้ยโอ้ย
โอ้ตายแล้ว
โหเยอะมากเลย
มาดวลหนึ่งหนึ่งกันดีกว่า
ถ้าจำไม่ผิดไอ้หมอนี่ชื่อโอนิใช่ไหมเนี่ยเหมือนเคยอ่านไว้อยู่เฮ้ย
ใช่
เอ้ยเอานี่ไปกินอือ
มาเจอกันตัวโตหน่อย
โอเคเรียบร้อย
แต่ตัวนี้เหมือนจะเป็นตัวอายุมากเลยนะเนี่ย อ้าว ตายแล้วแล้ว
มีตรงไหนไว้เนี่ย
เมื่อกี้เหมือนเห็นเตี้ย เหมือนเห็นไอ้กระปะแวบๆนี่ไง
เหมือนเห็นอะไรแปลกๆช่างมันเถอะ อืม เขาให้มาทำภารกิจมีแค่นี้เองเหรอ
ไม่รู้สิ
อืม เหมือนว่าโอนี้น่าจะน้อยน่าดูเลย แต่ก็ยังสงสัยอยู่นี่ซากอะไร อืมมงกุฎเหรอ หัวเหรอ แขน มันคือซากของอะไรกันแน่เนี่ย อืม ป่านี้แปลกๆนะหัวคนมาแฝงด้วย มากระปะอืม อืม มามา เออมาดิ อืมอืม อืม ว่าแต่อันนี้เราหลงทางแล้วเนี่ย อาจารย์ไว้อยู่ไหนวะ
ฮัลโหลอยู่ไหน ยังไงเจอแล้ว
โอ้ เอานี่ไงอาจารย์ไว้ สวัสดีครับ
มั่ง
อีกหนึ่งตัว เจอไป อืม ก็ใกล้มืดแล้วนะครับอาจารย์ ผมหิวละ
นะ เอาไปแซลมอนจับมาได้
เดีย เดียเดียมันไม่ใช่ซูชิอ่ะ อืม หึ อะไรอ่ะ อาจารย์อะไรอ่ะ
ข้างหลังอาจารย์มีอะไรด้วยอะ
อาจารย์อะไรอ่ะ เฮ้ย อาจารย์เห็นอะไรไหมอะไรอ่ะโอ้โหมันน่ากลัวมากเลยไม่กล้าเดินอ่ะอาจารย์นำอาจารย์นำเอาเลยครับโอ้โหฝนตกด้วย
อื้อหือเวลาเหมาะเจาะมากเลยรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่
โอ้โหโอ้โหอะไรมันตีอ่ะชื่อ
นายคิดไปเองวะ
อยู่ก็เหมือนก็โดนผีผลักไม่ใช่ผีโดนอะไรสะกิดผีมีจริงที่ไหนกันเล่า
มันมีผ้าล้างอยู่ด้วยฮะ
กระโดดไฟผัก
โอ้โหผมขอเช็คหน่อยนะครับอยู่เหมือนบ้านนี้จะถูกเผามาแฮะ
มีผีเสื้ออยู่ด้วย
โอ้โหล้างแบบตะไคร่ขึ้นเลยอุ๊ยกองไฟเฮ้ย
มีสมุดอะไรด้วย
สมุดอะไรอ่ะอ่านหน่อยไหมอ่านเดี๋ยวฉันขออ่านหน่อยก็ไม่มีอะไรก็เป็นสมุดว่างเปล่านะอืม
นึกว่ามีอะไร
บันทึกของเมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรป่ะอาจารย์เอ่อ
เสียงผีแถวนี้หรือเปล่าแถวนี้ผีมันเยอะด้วย
มีผีด้วยเหรอเฮ้ยมีหมวกอ่ะอุ้ยหมวกเท่มากเลยอาจารย์ดูสิผมจะใส่หมวกให้ดูเป็นไงเท่มากอาจารย์หมวกแม่งเท่มาก
หมวกใครนะ
เฮ้ย เจ๊ดีนะเนี่ยแบบหมวกรูรูอะไรแบบด้วยเนี่ย
ใช่ใช่อาจารย์แม่งเท่มากอาจารย์ใส่ไหม
นายนายลองมาดูข้างหลังบ้านสิ
กำลังไป
แป๊บนึง
มันมีหลุมศพไปด้วยอะ
แป๊บแป๊บเราฉันขออันนี้ก่อนโอเคเรียบร้อยเออ
มันมีสุสานใครอยู่อะคนนี้ของอิโนฮาระ
อิโนฮาระคนนี้
อิโนฮาระคุซาโนะ
พ่อแม่
กับฮานะ
พ่อแม่หรือเปล่า
น่าจะใช่นะ
โอ้โห
ตระกูลอิโนฮาระเหรอเนี่ย
อืมเอ๊ะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
เห็นแล้วครับว่า
เออใครอะ
พวกแกรนหาที่ตายกันเองนะ
อาจารย์
โอ้ยพุ่งมาแล้ว
อาจารย์ไปก่อนเลย
เอ้ยสิ่งนี้ไปอย่าใจตัวเอง
โอ้โอ้ย
อีกก็ไปเลย
จะไปไหนเกะกะ
เฮ้ย
โอ้โอ้ย
เฮ้ยไม่นะ
อย่าหวังว่าจะได้หนี
โซมะ โซมะ นี่แกทำอะไร
ช่วยด้วย
เฮ้ย
คุณหาที่ตาย
ก็มาสิวะ อาจารย์ เราควรไปช่วยดีไหมอะ
เราจะทำอะไรได้เหรอ
ชุดเกราะก็แตกหมดแล้ว
โอเคกูหวัง
ต้องตามไปดู โอ้โห
ระวังโดนนะ
อุ้ยมาดิ
หลบ ไป
แต่เยอะ เดี๋ยวตาย
โอ้ โอ้โห เราควรทำไงดีอะ
ไม่รู้ว่าเราก็ทำอะไรไม่ได้
เราต้อง เราต้องไปช่วย ถ้าอาจารย์ตาย
ช่วยยังไง
ดาบก็ไร้ประโยชน์ ฉันจะต้องไปช่วย อาจารย์ครับผมจะไปช่วยเอง
เออไปช่วยเขาแล้วโยนดาบทำไม
โอ้โอ้
เอาไป
โอ้ ทำไงดีโอ้โห
เกือบโดนแล้วเมื่อกี้
โอ้โห พี่ต้องทำไงดีแล้วเนี่ย
อย่าหวัง
อาจารย์ต้องเหนื่อยแล้ว ให้ผมไปต่อก็ได้นะครับ
เองสู้ไหว
ผมสู้ไหวครับ
เออ
ผมบินแล้ว เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห โอ้โห เขาจะชนะยังไงอะเนี่ย โอ้โห
โอ้เขาลอยครับได้ด้วยเหรอเมื่อกี้
บางทีที่บ้านของไอ้หมอนั่นอาจจะมีอะไรก็ได้นะ ต้องไปทำอะไร
เดี๋ยว
อะไรก็ได้ก่อนที่ต้องทำยังไงก็ได้ให้มันหยุดอะ ต้องไปดูตรงบ้านมัน
คิดจะหนีไปไหน
เดี๋ยวเข้า
ตามมาแล้ว
เดี๋ยวเข้า บ้านมันต้องมีอะไร
เย่ หยุดนะ
อี มันต้องมีของรักของหวงบ้างล่ะ
อุ้ยเมื่อกี้เขา
อะไรต้องเรียก
เกือบโดนแล้ว
คิดว่าจะหนีได้พ้นเหรอ
หรือพ่อแม่ล่ะ นี่ผมทำอะไรผิดเหรอครับ คุณ คุณ Samurai
ไม่ใช่สิ่งที่พวกแก
ผมไม่ได้ทำอะไรผิด
ไม่ใช่สอง คนที่พูดอย่างนั้น
หี มันมีอะไรอะ ที่มันรักมั่งล่ะ ก็ไม่มี
ไม่รู้สิ
รูปถ่ายห้าคน จะดูว่า เฮ้ย
เออ เกือบโดนแล้วเมื่อกี้
นี่คือรูปที่แกรักหรือเปล่าล่ะ ไอ้ Samurai นี่คือรูปที่แกรักใช่ไหม เจ้า Samurai
ปล่อยมือจากของสิ่งนั้นซะ
แกก็อยู่การกระทำแบบนี้สิ
ยุคสมัยแห่งการแปลกแยกมันทำให้ข้าสูญเสียมามากพอแล้ว
อยากได้ก็ตามมาสิ
นายจะไปไหน
Samurai
แกพูด
ไอ้สมุไอ้ Samurai ตาบอด อยากได้ก็ตามมา เฮ้ย ไม่ เฮ้ย โอ้โอ้โอ้ ไปไม่ได้แล้วทางตัน
ศึกษาดินแดนสงครามมามากพอแล้ว มันจะต้องมีผู้ที่รวบรวมมันเป็นหนึ่ง
เฮ้ย สวยแล้วไปต่อไม่ได้ เฮ้ย ต้องไปยอดบนเขา
และถ้าเธอไม่มีผู้ที่จะทำสิ่งนั้น ข้าก็จะรวบรวมมันเอง
เงียบปากไปซะ โอ้โห
ยุคสมัย โสมมแบบนี้ ข้าจะทำลายมันซะ
มันโหดร้ายขนาดนั้นเลยเหรอสิ่งที่แกเจอมาน่ะ โอ้
คนอย่างแกไม่เข้าใจหรอก
ฮะ ฮะ เฮ้ย ฮะฉันไม่มีดาบซะด้วย มาสิ ที่ฟันไม่เข้าอีก เฮ้ย นี่
ไอ้ เอานี่ไป
ก็มาสิวะ
เหี้ย ไปไหนแล้วน่ะ
หนีไปแล้ว เฮ้ย มาสิ
โอ้
มา
โดนไว้ดีๆเดี๋ยวมันกระโดดลงมา
ยุคสมัยของแกน่ะมันจบไปแล้ววางมือซะ
อืม ไม่หรอก
วางมือซะ
เพราะทั้งหมด รู้เพียงแค่ไม่กี่ปีก่อนนะ
นี่คือรูปที่แกรักใช่ไหม ถ้าอยากได้ ก็ลองดูสิ เฮ้ยสูงเหลือเกิน
คิดว่าข้าไม่กล้านะ
เฮ้ย
ไอ้พวกสารเลว
นายไปทำมันโกรธกว่าเดิมแล้วน่ะ
นี่แก วางมือได้แล้ว
ไม่
แกก็ตามเพื่อนแกไป
ไม่